สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านอิหร่านมาชวนทุกคนทำแยมแอปเปิลนะคะ วันนี้นะคะทำเอาไว้กินกับคาขนมปังตอนเช้านะคะ เป็นอาหารเช้า เป็นการทำง่ายๆนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า เบลใช้แอปเปิลสีเหลืองนะคะ ประมาณ 5 ลูกได้นะคะ ใครจะใช้สีแดงก็ได้นะคะ ตัดแอปเปิลนะคะ เอาไส้เอาเม็ดข้างในออกนะคะ ใครจะปอกเปลือกก็ได้ หรือไม่ปอกแบบเบลก็ได้นะคะ ใช้แอปเปิลสีแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามที่เรามีหรือความชอบของเรานะคะ เบลว่าแอปเปิลสีเหลืองนะคะ มันหวานมากกว่าแอปเปิลสีแดงนะคะ มันอร่อยกว่าเนาะ ตัดออกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะ เราก็ใช้ที่ขูด หรือใครจะเอาไปบดในเครื่องบดก็ได้นะคะ ใช้ที่ขูดแบบเบลก็ได้นะคะ ใช้ที่ขูดแบบนี้นะ ระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่าที่ขูดคมมาก กินมือเบลไปหลายรอบแล้วเลือดซึบออกหลายรอบมากเลยนะคะ เราก็ขูดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ แอปเปิลสีแดงแนะนำว่าให้ปอกเปลือกออกนะคะ เพราะว่าเปลือกหนาแล้วก็มีรสฝาดนะคะ แต่ว่าแอปเปิลสีเหลืองเปลือกจะบาง แล้วไม่มีรสฝาดนะคะ เป็นรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยเลยเนาะ เราจะขูดแบบนี้ให้เสร็จนะคะ ขูดแบบนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อ ใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟประมาณกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลางไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 500 ml นะ เติมน้ำเปล่า 500 ml จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ 350 กรัม หรือใครจะใส่ 400 กรัมก็ได้ แต่เบลว่ารสชาติที่เบลชอบนะคะ ไม่หวานจนเกินไป 350 กรัม อันนี้คือพอดีนะคะ อันนี้เบลใส่แค่ 200 กรัมก่อนนะคะ เอาให้น้ำตาลละลายแล้วเราก็ชิมก่อนนะ มันจะได้ไม่หวานเกินไป อันนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดน้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เราก็จะคนสักนิดแล้วก็จะชิมรสชาตินะคะว่าเราจะชอบหวานประมาณไหนนะ เบลว่า 350 กรัมนี่คือหวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะ ใส่เข้าไปอีกเลย แบบนี้ 150 กรัมนะคะ ก็เป็น 350 กรัมพอดี คนสักพักนะคะ รอให้เดือดนะ รอให้เขาเดือดนะคะ แบบนี้นะ คนแล้วก็ชิมสักนิดแค่นี้คือโอเคแล้วนะคะสำหรับเบลนะ ใครจะใส่ 400 กรัมก็ได้ตามความชอบนะคะ 500 ก็ได้แล้วแต่บางคนชอบหวานมากๆไง อันนี้นะ ถ้าต้มไปสักพัก เห็นสังเกตได้ว่าแอปเปิลจะมีความใสนะคะ น้ำก็จะมีความข้นๆ แอปเปิลก็จะใสนะคะ แบบนี้นะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ไฟกลางๆนะ พอน้ำเริ่มงวดนะคะ พอน้ำเริ่มงวด แอปเปิลก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้สีสวยเลย น้ำก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบนี้คือได้แล้วนะคะ คือแบบนี้ปิดแก๊ส แล้วก็พักให้เย็นตักใส่โหล เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ